สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมเช่นเคยครับเฮียซ้งเล่งหงนะครับวันนี้มาเจอกันในเพจที่ชื่อว่าเฮียซ้งตีตายต้องบอกว่าเพจนี้เนี่ยเป็นเพจที่เราจะมารีวิวอาหารในร้านต่างๆนะครับและวันนี้ครับผมจะรีวิว ร้านอาหาร <laughs> ไม่อยากพูดร้านนี้ไม่อยากพูดถึงเพราะว่าอะไรครับเป็นร้านที่ใกล้ตัวมากและใครๆก็รู้ว่าผมเนี่ยเป็นผู้บริหารอยู่แล้วใครๆก็รู้ว่าผมเนี่ยนามสกุลอะไร นามสกุลเล่งหงครับก็คือเราเป็น หนึ่งในธุรกิจในเครือธุรกิจของเรานั่นเองนะครับแบรนด์เล่งหงทุกวันนี้เนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยอายุก็เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่แบบบึกเลยอ่ะอายุห้าสิบแปดปีต้องบอกว่าเล่งหงเราพัฒนาเรื่องเมนูไม่หยุดยั้งเลยวันนี้ผมนำเอาสองเมนูของภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้องบอกว่าร้าน original นะเราเป็น original จริงๆเลยนะครับมีเพียงสองสาขาเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นที่ไหนวันนี้เราแนะนำเมนูนี้ครับสองเมนูนี้ที่กำลังมาเริ่มขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ใครดูอยู่ตอนนี้สั่งทางออนไลน์ได้เลยนะครับเมนูแรก ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ผมไปเจอเจอในการเดินทางต่างประเทศถ่ายรายการต่างประเทศแล้วก็ไปคิดค้นสูตรค้นหาสูตรจนผลิตเป็นเมนูที่อยู่ในร้านของเราชื่อว่าเมนูหมูตุ๋นซอสเล่งหงครับ อย่างแรกเลยคือ เป็นการนำเอาหมูสามชั้นนะครับ มาตุ๋นนะครับ นี่ครับเป็นชิ้นแบบนี้ นะครับเป็นชิ้นใหญ่ๆตามสูตรของผมเลยนะมันต้องเป็นอย่างนี้ มีสามชั้นอยู่ในนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆว่าซอสอันนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเล่งหงนะซอสเล่งหงตัวนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ใช่พะโล้ซะทีเดียวแล้วก็เป็นสูตรซอสที่ผมไปเอามาจากไต้หวันนั่นเองเป็นซอสตุ๋นแบบสไตล์ไต้หวัน นะครับใครที่อยากจะลิ้มลองรสชาติต้องไปลิ้มลองเองที่ร้านเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสอง หรือไม่ก็สั่งทางออนไลน์ เพื่อนๆนะ เฮ้ยกลับหัวป่ะ <laughs> นี่นะฮะ หมูตุ๋นซอสเล่งหงเนี่ยนะครับ เราขายอยู่ในราคาสองร้อยบาท สองร้อยบาทไซส์เล็กสี่ร้อยบาทไซส์กลางหกร้อยบาทไซส์ใหญ่ คุณสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมขึ้นให้ ด้านล่างนี้ ทั้ง ไลน์ ไอ ดี ด้วย คุณสามารถสั่งได้เลย รสชาติซอสตัวนี้เนี่ย สไตล์ไต้หวันเนี่ยจะมีเครื่องเทศเป็นรูปแบบของเขาเลยนะ แล้วก็มี สูตรทีเด็ดของคนไต้หวันเลย ต้องบอกว่า เมนูหมูตุ๋นไต้หวันเนี่ย เป็นเมนูที่เรียกว่า สร้างชาติของคนไต้หวัน เพราะอะไรครับ ในทุกครอบครัวของคนไต้หวันเนี่ยนะครับ จะมีหนึ่งเมนูที่แม่ปรุงให้ลูกกิน นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่า จูโย่ฟัน จูโย่ฟันเนี่ยก็คือหมูตุ๋นซอสของเขานั่นเอง แล้วก็เป็นจูโย่แล้วก็กินกับข้าว ทุกบ้านต้องมี คุณแม่ที่เป็นชาวไต้หวันต้องมี ผมไปไต้หวันครั้งแรกเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ไปกินเมนูนี้ปุ๊บผมบอกวันหนึ่งผมจะทำไอ้เนี่ยขายในภัตตาคารของผม วันหนึ่งผมจะทำเมนูเนี้ยขายเข้าไปอยู่ในทุกที่ที่ใครอยากจะกิน ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ออนไลน์มันเกิดเว้ย คุณต้องลองกับเมนูนี้ที่ผมคิดค้นมา ชื่อว่าหมูตุ๋นซอสเล่งหง สั่งเลย สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท หกร้อย บาท ทางออนไลน์ เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะ บอกเลยว่าเมนูนี้ต้องกิน ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย ถ้าสั่งไปแล้วไม่อร่อยมาตีเฮียซ้งได้เลย บอกเลยว่าอร่อยจริง อร่อยจัง กินแล้วต้องบอกต่อ บอกเลย เมนูแรกผ่านไป เมนูที่สองมาพร้อมกันเลย คลอดพร้อมกัน นั่นก็คือเมนูที่อันนี้ไปที่สิงคโปร์ครับผม ผมไปเจอเมนูนี้ที่สิงคโปร์ ก็เลยนำเมนูนี้มาใส่อยู่ในร้านเล่งหงของผมนั่นเอง เมนูนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่าไปกุ๊ดเต๋ สีของเรา ไม่มีสีคล้ำสีดำ เพราะว่าอะไรครับ เราสกัดจาก <laughs> จะบอกดีไหมวะ ไม่บอกดีกว่า
เกือบไม่ทัน
<laughs> เกือบไปแล้ว โอ้โห เกือบไป น้ำซุปเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าไปกุ๊ดเต๋ของเราเนี่ย เป็นน้ำซุปที่คุณกินแล้ว มันบำรุงร่างกาย เพื่อนๆ มันบำรุงร่างกาย เพราะว่ามันสกัดจาก เอ้ย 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 บอกไม่ได้อะ แล้วก็เข้มข้นมากๆ แล้วมีนี่ครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นสมุนไพรเด็ดของเมนูนี้นั่นก็คือ กระเทียม สกัดจนนุ่มเลยนะ และสามารถ เคี้ยวกินได้ ผมบอกเลยนะ ลูกค้าผมอะ ที่เล่งผมอะ เอาว่าทุกชามอะ ที่เราเสิร์ฟให้คุณอะ ทุกคนอะถอดน้ำซุปอะกินจนเกลี้ยงอะน้ำซุปที่บำรุงร่างกายได้ คุณโทรสั่งไปบำรุงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน โทรสั่งไปบำรุงภรรยาให้อ้วนท้วนก็ได้ หรือสามีก็ได้ ที่เด็ดคือน้ำซุป เด็ดกว่านั้นก็คือไอ้นี่ ซี่โครงหมู ซี่โครงหมู ทั้งต้มทั้งตุ๋นมาเรียบร้อยเลย <laughs> เออแต่จริงๆมันก็ทั้งต้มทั้งตุ๋นละใส่เข้าไปเลยนะนะ <laughs> เนี่ย อืมคุณเห็นผมกินไหม เนี่ย หลุดออกมาเลย หลุดง่ายมาก ดูดิครับ แค่รูดก็หมดนะรูดปื้นรูดปื้นเลย <laughs> หลุดง่าย ตุ๋นจนได้ที่ ทำให้คุณกินง่าย สองเมนูนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมตั้งใจทำ ตั้งใจคิดค้น ตั้งใจให้คนที่เป็นลูกค้าของเล่งหงหรือแฟนของพ่อลูกเล่งหงหรือเฮียซ้งเล่งหงหรือเฮียซ้งตีตายทั้งหลายเนี่ย ได้ลิ้มลองในราคาที่ไม่แพงนี่ฮะไปกุเต๋ผมเนี่ยขายอยู่สามไซส์ ไซส์แรกสองร้อยยี่สิบบาท ไซส์ที่สอง สี่ร้อยสี่สิบบาท ไซส์ที่สาม แปดร้อยแปดสิบบาท คุณสั่งได้เลยตอนนี้ สั่งได้เลยตอนนี้บอกเลยนะ หมูตุ๋นซอสเล่งหงสองร้อยบาท สี่ร้อยบาท หกร้อยบาท รับรองไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง เมนูสองเมนูนี้เราเริ่มขายที่เล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองแล้วนะ เริ่มแล้ววันนี้นะครับ บอกเลยว่าเริ่มขายแล้ว โทรสั่งได้เลยที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ผมมาแนะนำขนาดนี้ รีวิวขนาดนี้ ถ้าไม่อร่อยจริง ตีเฮียซ้งได้เลย เพราะว่าสองเมนูนี้เป็นเมนูที่คุณต้องสั่ง ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ